สวัสดีค่ะ พบกับป้าถานะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาแกงหมกใบยอนะคะทุกคน ใช้กะทิขวดนะคะ ฝนมันตกตอนนี้ ลองมาปรุงเครื่องกันก่อนนะคะ ของป้าถาก็จะไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดไม่มันมากนะคะ น่าจะพอแล้วแค่นี้ น่าจะเผ็ดแล้ว แล้วก็หมักหมูลงไปเลยนะคะ แกงหมกใบยอหมูสามชั้นนะคะทุกคน แล้วก็เคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะทำง่ายๆ แบบป้าถาทำกินง่ายๆนะคะ ไม่เรื่องเยอะ ทำสไตล์ป้าถาเอง เราหมักเครื่องให้เสร็จก่อน หมักหมูให้เข้าหน่อย ให้เครื่องมันเข้าไปในหมูก่อนเกลือชมพูนะคะ อันนี้เราต้องใช้น้ำปลา แล้วก็จะกะเอาเนาะ น้ำปลานี้จะไม่เค็มมากก็ใส่เกลือใส่น้ำปลาแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดนึง ก็ไม่มีอะไรมากนะคะของป้าถา อาหารเพื่อสุขภาพ เราก็จะไม่มีเครื่องปรุงมากมาย ก็เอาใบยอลงไปเลย คลุกใบยอให้เข้ากันก่อน ใส่น้ำอีกนิด แล้วก็ตั้งเตากันเลยนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะทุกคน เราต้องคนเรื่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดก้นหม้อ เพราะว่ามันน้ำนิดเดียว ป้าเป็นคนชอบกินใบยอมากเลย เป็นสมุนไพรได้ด้วยเนาะ กะทิเราก็ไม่เข้มข้นมาก อืม พอดีเลย นัวมาก รอให้มันสุกอีกนิดนึง เมื่อกี้ดูเหมือนผักจะเยอะ ทำไปทำมาผักไม่มีเลย <laughs> ใบยอหายหมดเลย ปรุงรสตามทุกที่ต้องการของทุกคนนะคะ ไม่ต้องเอาตัวอย่างเหมือนกันเป๊ะๆ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน ปกติป้าถาจะใช้ปลานะ แต่คราวนี้ปลามันหายาก ภาคใต้ ปลาน้ำจืดหายาก ป้า ป้าถาก็เลยใช้หมูสามชั้นแทน แต่หมูสามชั้นมันก็โอเค ก็อร่อยเหมือนกัน เมื่อกี้เหมือนเหมือนหมูเอผักมันจะเยอะ หมดแล้วผัก <laughs> ปล่อยเขาเดือดอีกแป๊บนึง ต้องเติมอะไรไหม คนที่รักษาสุขภาพรักดูแลตัวเองทำตามป้าถาได้นะคะ เราไม่ต้องกินอายุมากแล้วเนาะ อายุมากแล้ว แล้วก็ กินเพื่ออยู่ ไม่ต้องอยู่เพื่อกิน สายรักษาสุขภาพนะคะทุกคน มันมีผลต่อครอบครัวนะ ทำให้ครอบครัวทาน สุขภาพครอบครัวก็จะแข็งแรง หมูสามชั้นนี่ป้าถาก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยนะ แต่ส่วนมากป้าถาจะไม่กินนะป้าถาแกงให้คนในบ้านกินแล้วป้าถาใส่เนื้อหมูด้วย <coughs> หมูสันใน เดี๋ยวป้าดูผักสิ ป้าชอบผักนิ่มๆ ได้แล้วค่ะ แกงหมกหม้อใบยอหมูสามชั้นป้าถาก็เสร็จแล้วนะคะ ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ